แปลกแปลกจริง แปลกมากด้วยนะออกมาจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6 ก่อนคลิปที่จะได้ดูต่อไปนี้นะ เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวค่ะมาเที่ยว แล้วก็มีบริษัททัวร์ซึ่งในคลิปเนี้ยจะมีไกด์ที่นำพาเที่ยวนะคะ ปรากฏว่าขับรถอยู่ แล้วมีรถที่อ้างว่าเป็นตำรวจ4 นายมาจอดปาดหน้าขวาง แล้วก็เรียกให้ลง จากนั้นเงิน 700,000 ของนักท่องเที่ยวจีนหายไป แต่ประเด็นที่น่าสงสัยก็คือนักท่องเที่ยวจีนไม่แจ้งความ บริษัททัวร์แล้วก็ไกด์ปิดปากเงียบ
อ๋อ
มันแปลกตรงนี้
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
หาใครมาวะ มีพาสปอร์ตไหม พาสปอร์ตอยู่พาสปอร์ต
พาสปอร์ต在那个
พาสปอร์ต
พาสปอร์ต在那个
วีซ่าพาสปอร์ตไปไหนมา
วีซ่าพาสปอร์ตอยู่在那个
มาส่งเขาอยู่พัทยาครับ อ๋อเขาอยู่พัทยาเหรอ
ครับผมครับ 在那个
เอาใบขับขี่ลงมาก่อน
ตัดจบแค่นี้เลย ตัดจบแค่นี้ คือคันหน้าเนี่ยลักษณะแต่งตัวก็เหมือนเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็โบกไฟบอกให้จอดแล้วลงมาขอดูพาสปอร์ตวีซ่าแล้วก็มีการตอบโต้กับเจ้าหน้าที่เป็นเสียงของไกด์นะคะ จะพานักท่องเที่ยวจีนไปส่งพัทยาเนี่ยแหละค่ะ เรายังตรวจสอบไม่ได้นะคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่นะคะ พอโพสต์ลงในเพจดังปั๊บ แน่นอนว่าคำอธิบายมันก็มาประกอบคลิปอะค่ะ บอกว่าตำรวจเอาเงินนักท่องเที่ยวจีนไป 700,000 เลยด่านกับเก็บเงินพัทยาไปประมาณ 200 เมตรนะคะพิกัดนี้ และเกิดเหตุ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ เมื่อวานรายการข่าวเย็นช่อง 8 นะคะ โทรศัพท์ไปหาบริษัททัวร์ค่ะ ซึ่งได้รับการว่าจ้างนะคะจากนักท่องเที่ยวจีนนะคะ แล้วก็ส่งไกด์ให้ไปรับนักท่องเที่ยวจริง ๆ บริษัทบอกว่าเดือดร้อนมาก เพราะว่ายังไม่ได้รับเงินจากลูกค้าเลยลูกค้าอ้างว่าโดนฉกไป 700,000 บาทอะค่ะ ลูกค้าก็เลยอ้างว่าไม่มีเงินนี่คือข้อมูลจากบริษัททัวร์แต่ติดต่อไกด์ไม่ได้เนี่ยแปลกมาก นะคะ ถามว่านักท่องเที่ยวจีนแจ้งความหรือยังก็ไม่แจ้งความ สาเหตุเพราะว่ากลัวโดนแบ็คลิสต์ไม่กล้ามาไทยอีกอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจจริงมีเรื่องกับตำรวจกลัวว่าจะไม่ได้กลับมาไทยด้วยอะไรด้วย นี่เป็นเหตุผลของนักท่องเที่ยวที่อธิบายผ่านบริษัททัวร์นะคะ ฟังดูค่ะ
ตอนนี้เราเดือดร้อนยังไงบ้างคะบริษัททัวร์ของเรากับลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวจีนนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับแต่เราไม่ได้เงินจากลูกค้า
อ๋อแล้วในส่วนของลูกค้าที่ว่าถูกไถเงินอันนี้จริงไหมคะ700,000 บาท
จริงครับเขาบอกว่าถูกตำรวจยึดเงินไปหมดแล้วก็เลยไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างให้เราครับไม่ได้แจ้งความครับเพราะว่า เขาเกรงกลัวว่าเป็นตำรวจแล้วถ้าเป็นตำรวจจริงอ่ะเขาจะโดนถูกห้ามเข้าประเทศหรือโดน
อืม
อายัดพาสปอร์ตไม่ให้บินกลับอะไรประมาณนี้ครับ
เราไม่มีคลิปเป็นไวรัลด้วยค่ะ เพราะคลิปนี้ออกมาจากกล้องหน้ารถบริษัททัวร์ซึ่งบริษัททัวร์เนี่ยเป็นคนน่าจะเป็นคนส่งให้กับอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6หรือเปล่า เพราะว่าไกด์เราติดต่อไม่ได้นะคะ แล้วเรายังไม่เห็นคลิปจากคนจีนที่มาเที่ยวด้วยปกติคุณปิ๊กเนาะก่อนหน้านี้มันจะมีคอนเทนต์เนาะออกมาจากยูทูบเบอร์จีนนะคะที่อธิบายเกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินให้ตำรวจท่องเที่ยวได้ คือ discredit ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยอยู่หลาย ๆ คลิปนะคะ ถามว่ามันเกิดเหตุอย่างนั้นจริงไหมจริง เพราะเขามีคลิปเป็นหลักฐานแต่ว่ารอบนี้เรายังไม่เห็นคลิปจากคนจีน เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะ และทีนี้เอาเป็นว่าบริษัททัวร์ได้ชี้แจงเบื้องต้นมาประมาณนี้ละกัน ลูกค้าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่พัทยาจะกลับจีน 25 กรกฎาคมแล้วน่าจะพอติดต่อนักท่องเที่ยวจีนได้แต่นักข่าวกำลังทำงานอยู่นะ ส่วนนักข่าวเองก็ไปตามที่ตำรวจละกันก็คือพันตำรวจโทปิยพงษ์เอ็มสารสารวัตรใหญ่ของสถานีท่องเที่ยว 4 กองบังคับการท่องเที่ยว 1 นะคะ บอกว่าทั้งตำรวจท่องเที่ยว กับไกด์ได้เจอกันแล้วเบื้องต้น ตอนแรกนัดไกด์มาเจอตำรวจแต่ไกด์ไม่มาไงคะ
เออ
แล้วไม่รับสายด้วย เราเองก็ติดต่อไกด์ไม่ได้ด้วยนะคะ แล้วพันตำรวจเอกทวีกุดแถลงผู้กำกับสภ.หนองปรือ เจ้าของพื้นที่ที่รับผิดชอบบอกว่า ตอนนี้ไม่มีใครแจ้งความเลยแม้กระทั่งไกด์
มันแปลกๆเนอะปกติแล้วถ้าสมมติว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะต้องรีบไปแจ้งความเลยมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าและขณะเดียวกันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้รถสองคันที่ว่านี้
ค่ะ
ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยใช่ตำรวจจริงหรือว่าตำรวจเก๋
ไม่มีคำอธิบายตรงนี้ด้วยนะแล้วเงิน 700,000 มีอยู่จริงหรือเปล่าด้วยนะคะ
เชื่อว่าเรื่องไม่เงียบหรอกเพราะว่าพอมันเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับมันกระทบภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของบ้านเราด้วยนะครับ
ค่ะ อืม